คำภาษาญี่ปุ่นที่ได้ใช้แน่ๆตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น
วันนี้เสนอตอนคำศัพท์ที่ใช้ในการเดินทางและที่โรงแรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไดสกิ
Plus
พี่สาว
น้องสาว ก็ช่วงนี้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมากเลยเนาะ แต่ว่าพวกเราอะวางแผนจะไปเที่ยวจีนกัน
อืม <laughs>
<laughs> อะไรซะอย่างนั้นเนาะ
อ่า
ซึ่งอ่ะมันก็เป็นตัวจุดประกายเนาะว่าแบบในทางกลับกันอะเราไปเที่ยวจีนอะเราก็แบบเริ่มกังวลเรื่องภาษาละ
เพราะเราไม่รู้ภาษาจีนเลย
ใช่เราก็เลยแบบว่าพยายามหาคลิปที่มันสอนภาษาจีนง่ายๆสำหรับการไปเดินทางว่าเฮ้ยมันควรแบบจำคำอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
อืม เออ
ก็เลยแบบมานั่งคุยกันเนาะว่าเอองั้นเราทำคลิปที่สำหรับคนที่แบบจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากจะรู้คำศัพท์เล็กๆน้อยๆติดตัวบ้างดีกว่า
อืม วันนี้เราก็เลยจะมารวบรวมคำศัพท์ละกันเกี่ยวกับการเดินทางในญี่ปุ่น แล้วก็เกี่ยวกับการแบบไปเช็คอินในโรงแรมอะไรเงี้ยต้องแบบมีรู้คำศัพท์อะไรบ้าง คือมันไม่ถึงขั้นเป็นประโยคแบบยาวๆอ่ะ อย่างน้อยรู้คำศัพท์บางคำอ่ะเราเราจะสามารถสื่อสารกับเขาได้
เออ
Okay.
ใช่ก็ถ้าเกิดใครแบบฟังภาษาญี่ปุ่นออกหรือเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเนาะก็อาจจะแบบรู้ว่าเออคำศัพท์มันไม่ได้แบบสุภาพอย่างที่คนญี่ปุ่นพูดหรือแบบเรียนกันเราพยายามหาแบบง่ายๆตัดคำช่วยทิ้งทุกอย่างพยายามจำไปนะคะ
อืม อืม อืมที่สำคัญก็คือหลังจากดูคลิปนี้แล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะพูดได้เลยนะเออเราต้องแบบเตรียมข้อมูลประกอบอื่นๆด้วยที่แบบสำคัญอย่างเช่นแบบตั๋วรถไฟตั๋วเครื่องบินการเช็คอินโรงแรมต้องมีใบอะไรพวกเนี้ยคือต้องเตรียมพวกนี้ไปด้วยแล้วก็ฝึกพูดไปนิดๆหน่อยๆก็พออืมก็จะไปเที่ยวอย่างมีความสุขได้
เออ อืม ใช่ เดี๋ยวเรามาดูคำทั่วไปกันก่อนดีกว่าเนาะที่หลายๆคนก็อาจจะรู้ละอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะ
อาริกาโต
เอออาริกาโต
อาริกาโต
แปลว่า
ขอบคุณ
นะอันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วแล้วก็ได้ใช้บ่อยๆเลยนะไม่ว่าจะเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ได้ของอะไรมาคือเราก็ใช้คำนี้ได้ทั่วไปเลยคำถัดมาค่ะก็คือคำว่าไดโจบุเดส
อืม อืม ไดโจบุเดสไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันเนาะเวลาปฏิเสธหรือว่าแบบ I'm okay คือมันใช้ได้บ่อยมากเลยนะอันนี้คิดว่าจำเอาไว้หน่อยก็ดีไดโจบุเดส
เหมือนกับไม่ไม่รู้อะไรก็พูดไดโจบุก็
เออไดโจบุ
เหมือนเขาแบบ offer อะไรเรามาแล้วเราแบบไม่มั่นใจอ่ะก็ตอบว่าไดโจบุไว้ก่อน
อืม เออ
เออ <laughs> ได้เหรอ
<laughs> ได้เหรอ ต่อไปก็คือคำว่า
ให้ อีเยะ
ให้แปลว่าใช่
ให้
yes เนาะ อีเอะคือ no
ไม่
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 อันนี้ก็จำเอาไว้หน่อยละกันส่วนมากทุกคนน่าจะรู้คำว่าให้ละ
เออให้
เออแต่ว่า อีเอะจะไม่ค่อยรู้กันใช่ไหมทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อีเยะก็ไม่ค่อยพูดป่ะเอาจริงจริงๆพูดแต่ให้เวลาสมมติว่าเขาพูดพูดมาแล้วเราเข้าใจเราก็พูดว่าให้ให้ให้ไปตลอดก็ได้เออ
เออเออ เออ ใช่แล้วก็คำถัดมาคือโอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
อ่าแปลว่ารบกวนด้วยขอความกรุณาด้วยก็อันนี้ส่วนมากก็เอาไว้แบบต่อท้ายปิดท้ายประโยคอะเหมือนแบบเราขอให้เขาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยสื่อสารกันรู้เรื่องเสร็จปุ๊บก็พูดปิดท้ายไปหน่อยมันจะสุภาพเนาะโอเนไกชิมัส
อืม โอเนไกชิมัส
จะออกเสียงเป็นงองูหรือว่ากอไก่ก็ได้นะ
ต่อมาคำว่าคุดาไซ เช่นสมมติว่าเราจะขอน้ำก็เป็นมิสุโอคุดาไซก็คืออะไรที่ไปต่อท้ายอะก็แบบว่าขอสิ่งนั้นสิ่งนั้นได้ไหมเช่นขอน้ำก็คือมิสุโอคุดาไซหรือถ้าจะขออะไรอีก
เออ ฮาชิโอคุดาไซฮาชิคุดาไซก็ได้ไม่ต้องใส่โอเนาะฮาชิคุดาไซก็คือขอตะเกียบเออนะมันก็ง่ายๆนะเติมคำว่าคุดาไซเข้าไปหรือถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆเราชูไอ้สิ่งนั้นตะเกียบแล้วเราก็คุดาไซแค่เนี้ยเขารู้เรื่องนะ
อืม เออ แล้วก็แบบวันวันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ <laughs> เขาก็รู้เรื่องแล้ว
เออสื่อสารไปส่วนคำสุดท้ายอันนี้สำคัญสำหรับฉันมาก
คือคำว่า
トイレはどこですか
トイレはどこですか
แปลว่า
ก็คือ toilet อะอยู่ที่ไหน
เออห้องส้วมอยู่ไหน
เขาใช้ทับศัพท์แหละ
ใช่โทอิเละเนาะโทอิเละ
อืม แต่เราก็พูดให้มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเป็น toilet
ถูกต้องอันนี้ก็สำคัญนะเรื่องกระเพาะปัสสาวะเราเป็นเรื่องสำคัญนะคะแต่เขาก็มีป้ายบอกทางอะไรแบบดีๆอยู่แล้วอ่ะญี่ปุ่นนะเนาะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะ
อืม เมื่อกี้ก็เป็นคำศัพท์ทั่วๆไปที่ใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์
อืม
อืมต่อไปจะเป็นแบบสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมาพอเรามาถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้แบบเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถไฟใช่ไหมบางทีก็เป็นรถบัสบางทีก็ขี้เกียจหน่อยก็เรียกแท็กซี่เอา
เออพวกเรานี่เอง
เออมันก็จะมี <laughs> มันก็จะมีคำศัพท์ที่หลากหลายในการที่จะเราจะไปในแต่ละที่ต่างๆอย่างเช่นถ้ารถไฟเนี่ยมันจะเป็นตู้กดตั๋วซึ่งตู้มันก็จะมีภาษาอังกฤษอยู่แล้วอันนั้นก็แบบไม่ต้องกังวลอะไรมาก
เอา ใช่ เออ
เออแต่ว่าที่เราไปแบบต้องไปพูดกับเขาบ่อยๆคือการจองชินคันเซ็นเธอเคยพูดไหม
อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะจองชินคันเซ็นอ่ะมันก็สามารถไปกดตู้ได้เหมือนกันเออมันก็จะมีภาพขึ้นมาว่าโอ้ยที่นั่งว่างตรงนี้ตรงนี้นะมันมันซับซ้อนเหมือนกันนะบางคนอาจจะแบบว่างงว่าทำยังไงอ่ะสุดสุดท้ายแล้วแบบอันนี้คือจองได้จริงๆหรือเปล่า
อืม คือฉันอะเคยกดอันนั้นอะแล้วตั๋วถูกดูดเข้าไปเลยอะ
อุ้ย
เออจนแบบต้องมีพนักงานออกมาแบบเปิดออกมาจากตู้ตรงนั้นอะแล้วก็หยิบแบบว่าเออเมื่อกี้ผิดใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ตาย โอ
ยุ่งยากก้ว่าเดิมก็คือสุดท้ายอะจริงๆอะเราไปจองกับพนักงานในเคาน์เตอร์เลยอะจะง่ายกว่า
เออใช่เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเราก็ต้องสื่อสารกับเขาเนอะว่าเราอยากจะให้เขาจองที่นั่งให้อยากจะไปไหนถึงไหนอย่างเงี้ย
อืม อืมก็จริงๆทางที่ดีนะเวลาเราจะไปที่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อจองที่นั่งชินคันเซ็นหรือจองตั๋วชินคันเซ็นเนี่ยเราเตรียมเป็นกระดาษเอาไว้ตอนนั้นคือเราอะเตรียมไปเป็นแบบนี้คือเราจะเขียนไว้เลยว่าเราจะไปไหนอย่างเช่นอันนี้เราเขียนว่าฮิโรชิมาไปชินโอซาก้าเวลากี่โมงขึ้นรถไฟชื่อโนโซมิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่เท่าไหร่คือเขียนไว้ให้ละเอียดละเอียดเลยอะ
เออ อืม
เขียนไว้ประมาณเนี้ยแหละแล้วก็ยื่นให้เขาดูว่า
ใช่
เนี่ยเราจะไปตามเนี้ยอืม
ซึ่งข้อมูลพวกเนี้ยก็สามารถหาได้ใน Google
ใช่
เตรียมไว้เลยก่อนที่แบบว่าเราจะออกจากไทยนะ คือจดจดจดออกมาเลยว่าอยากจะจองอะไรอะไรอะไรบ้าง
อืม
เขียนไว้เลย
อืมอย่างอันนี้ก็แบบมีวันที่สามมิถุนาวันที่หกมิถุนาอะไรคือคือเขียนเตรียมไว้ว่าเสร็จแล้วมันจองทีเดียวได้หมดเลยคือยื่นให้เขาเขาก็จะแบบคีย์ข้อมูลให้เราตามนั้นเลย
เออ เออเออเออ สะดวกสบายมาก
Okay.
อืมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะยังไม่ได้จองที่นั่งถูกไหมแล้วถ้าเราจะจองที่นั่งเราต้องพูดกับเขาว่าอะไร
คำว่ากรุณาจองที่นั่งให้หน่อยก็คือ席を予約したいです
เซกิโอโยยาคุชิไตเดส
เออ
เซกิก็แปลว่าที่นั่งส่วนโยยาคุก็แปลว่าจองชิไตแปลว่าอยาก
อืม เอออยากทำใช่
เออเดสก็คือค่ะครับอย่างนี้อืม
ก็คืออยากจะจองที่นั่งเนี่ยแค่เนี้ยรู้เรื่องแล้วเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ยื่นแผ่นนี้ไปปุ๊บเขาไปทำให้เราละ
ใช่
จบ
อ่ะชินคันเซ็นก็คือประมาณนี้จริงๆรถไฟทั่วไปมันไม่ต้องจองที่นั่งไงมันมีแค่ชินคันเซ็นแหละที่ต้องจอง
ใช่หรือว่าใครจะไม่ต้องจองก็ได้ก็ไปนั่งตู้ที่มันแบบไม่ไม่แบบระบุที่นั่งอ่ะ
อันนั้นจะเรียกว่า จิยูเซกิมันจะมีติดไว้ที่หน้าขบวนของชินคันเซ็นขบวนนั้นอะว่าตัวนี้มันเป็นแบบไหน
อ่า ใช่ ใช่จิยูเซกิคือนั่งได้อิสระ
เออ อืม
ส่วนชิเตเซกินะคะก็คือที่นั่งที่มันระบุ
อืม
ก็ขึ้นให้ถูกตู้นะจ๊ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างบัตรพาสอันนี้เป็นแบบซันโยซันอินพาสที่ตอนนั้นไปแบบแถบฮิโรชิมาโอซาก้า
เออ
เออนั่นแหละหลักๆก็คือดูแถวๆนี้ว่ามันให้ใช้วันที่เท่าไหร่อันนี้คือยี่สิบสองเดือนสิบเนาะก็คือมันจะเป็นเดือนก่อนแล้วค่อยวัน
อืม อ่า
เออแล้วก็ด้านบนก็จะเขียนว่ามันเป็นบัตรพาสอะไร
ใช
หลักๆคือคือดูแค่นี้แหละมันไม่ต้องแบบดูอะไรมาก
่ ซึ่งแต่ก่อนอะใครที่เคยไปญี่ปุ่นก่อนหน้าโควิดอะมันจะเป็นบัตรพาสแบบสวยๆเนาะ
ที่เป็นเล่มใหญ่
โอ้ ดูแบบน่าเก็บน่าสะสมพอหลังโควิดเท่านั้นแหละก็เออให้เป็นแค่ใบแล้วก็หายง่ายมากนะคะระวังให้ดี
ๆอืม ให้เป็นแค่ใบ หายนี่คือออกใหม่ไม่ได้นะเสียเงินเป็นหลายหมื่นเลยนะ
ใช่ ของฉันอะคือแบบว่าไปซื้อไอ้ที่มันห้อยคอ <laughs> แล้วก็ใส่เอาไว้เลยจ้าแบบมันอยู่กับคอฉัน
เออคือ ห้ามหายใบนี้ห้ามหายคือของเราจะเก็บไว้ในมือถืออะแบบเก็บไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยเออจะได้ไม่หายใช้เสร็จก็เสียบไปเลยอืม
เออเออเออ จริง อืมก็ถ้าเกิดใครพาแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรคือช่วยช่วยกันดูหน่อยแบบบางทีเขาสอดเข้าไปแล้วเขาก็เดินไปเลยอย่างเงี้ย
อืม เออสอดแล้วลืมดึงเนี่ยก็มีนะคนลืมก็เยอะเหมือนกัน
เออ บ่อยมากเนาะก็ระวังให้ดีนะคะต่อมาถ้าเกิดบางสถานที่เนี่ยมันรถบัสก็เข้าไม่ถึงอะไรก็เข้าไม่ถึงก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปเนาะ
อืม อืม
ซึ่งแท็กซี่ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากเขาเริ่มต้นที่กี่เยนคะ
ก็ประมาณแบบหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบคือมันแล้วแต่ท้องที่มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
แต่ก็ถือว่าแพงนะเอาจริง
แพงแล้วก็เวลาวิ่งไปแบบแป๊บนึงมันก็มิเตอร์ก็ขึ้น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 คือแบบเห็นแล้วแบบโห
อืม คือแบบบางที่เริ่มจากหกร้อยห้าร้อยใช่ไหม
อืม
นั่งไปแป๊บเดียวเท่านั้นมันดีดเป็นพันแบบสองพันเร็วมากก็ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆอ่ะก็ไม่นั่งหรอกนะอ่ะแต่ถ้าเกิดเราต้องนั่งเราทำยังไงดีคะคุณพี่
อืม เอาจริงมันก็ขนาดเราเราพูดได้เราก็ยังยากนะกับการบอกทางเขาเพราะบางทีเราไปแบบกับโรงแรมที่เขาไม่รู้จักอย่างเงี้ย
โอ
ตอน้นั้นก็ตอนนั้นคือไม่รู้ว่าทำไงดีก็บอกเขาว่ามันอยู่ใกล้ๆสถานีนี้แล้วก็แท็กซี่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เดี๋ยวถึงแถวๆนั้นก็ช่วยบอกทางละกัน
เออหนักกว่าเดิมเนี่ย <laughs> ช่วยบอกทาง
<laughs> ตอนตอนนั้นคืออ่ะเรายังเดียที่เรายังพูดได้อะมันเราก็เลยรอดไปได้แต่จริงๆพอเจอแท็กซี่คันหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าขอที่อยู่หน่อย
เออ อ่า
ที่อยู่ของโรงแรมนั้นอ่ะเพราะว่าเขาอะจะไปกด
เลิศ
key ที่หน้าจอที่เป็น navigator อ่ะ
อืม
เออซึ่งตรงนั้นน่ะเราก็ควรเตรียมไปที่อยู่
ใช่คือเขาจะแบบว่าสามารถคีย์ได้แม้กระทั่งแบบคีย์เบอร์โทรของโรงแรมอะแล้วมันขึ้นเลยหรือว่าเขตอะไร
อืม เออ
แขวงอะไรใช่ไหมเออมันจะแบบว่าได้เลยนะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะคือ
ที่อยู่แบบภาษาญี่ปุ่นให้คนขับเขาอ่านออก ก็คือแท็กซี่เขาต้องการเลขรหัสไปรษณีย์ก่อน เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเลขรหัสไปรษณีย์อะไรเราก็บอกเขานะว่าแบบหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สามสี่อะไรเงี้ยให้เขาดูก็ได้ แต่ตอนนั้นเราเขาก็มองไม่เห็นไง เป็นแบบคุณลุงเราก็ต้องมาบอกแบบอิจิยงยงเซโรเซโรซังยงอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกเขา
เออ
แล้วก็แบบเขาก็จะถามว่าอ่ะแล้วแบบเป็นเขตไหน อันนี้มันเป็นอะไรยงโจเมะใช่ไหมก็คือแบบสี่สามหนึ่งสามอะไรคือก็ต้องบอกเขาประมาณอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
เขาจะแบบกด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 แล้วมันก็จะแบบถึงเลยตรงนั้นอ่ะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดเราสื่อสารไม่ได้จริงๆปริ้นเอาไว้เลยค่ะเออแบบโรงแรมเราเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะชื่อโรงแรมภาษาญี่ปุ่นชื่อที่อยู่เป็นภาษาญี่ปุ่นให้หมดเลยโรงแรมเราอันนี้แล้วก็ยื่นให้เขาดู
อืม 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 อืม
แนะนำว่าให้ปริ้นตัวใหญ่ๆอย่างที่บอกคือคุณลุง
ใช่
มองอย่างนี้สงสารกันเนาะ
คือคือเรายื่นมือถือให้เขาอะเขาแบบเขาไม่กล้าจับมือถือเราได้ไงเขาจะแบบเกรงใจอะเราก็จะแบบซูมให้ซูมให้อย่างเงี้ย
เขามองไม่เห็น ใช่ เออครั้งหน้าเราเลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราปริ้นเป็นใหญ่ๆดีกว่าเนาะเนี่ยขนาดเราได้ภาษาญี่ปุ่นนะแต่แบบบางทีสื่อสารเรื่องแบบพูดชื่อเขตพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วสำเนียงเราไม่ได้อะเออลุงก็งงเหมือนกันนะ
เออ ปิ้น อืม อืม <laughs>
ก็แนะนำไว้นะคะปริ้นไว้เลยค่ะพอเราเตรียมเสร็จปุ๊บเราก็ยื่นให้เลยค่ะโคโคอิคิไตเดส
อืม โคโคอิคิไตเดส
เออ
อยากไปที่นี่ค่ะ
ใช่โคโคแปลว่าที่นี่อิคิไตแปลว่าอยากไป
อืม
แค่นี้เลยโคโคอิคิไตเดส
พอไปถึงโรงแรมเนี่ยก็ต้องอย่างแรกคือต้องเช็คอินก่อนใช่ไหมแต่บางทีอ่ะเราไปถึงแล้วมันแบบยังไม่ถึงเวลาโรงแรมเช็คอินอ่ะทำไงดีอ่ะแล้วกระเป๋าเดินทางเราเยอะแยะมากไปไหมเออเราก็ต้องไปฝากกระเป๋าก่อนที่โรงแรมใช่ไหม
เออ ใช่
อืม
ก็คำว่าอยากจะฝากกระเป๋า
ก็ไปพูดว่านิโมสึโออาสึเกไตเดส
นิโมสึโออาสเกไตเดสก็แปลว่าอยากฝากกระเป๋าอยากฝากสัมภาระเนาะนิโมสึแปลว่าสัมภาระอาสเกไตก็คือแปลว่าอยากฝากจริงๆเอาพูดแค่นิโมสึเขารู้ละ
แล้วก็ชี้ชี้ชี้แล้วเขาก็รู้แล้วแหละนิโมสึ
เออ ใช่ อันนี้บางทียังพูดไม่จบเขาก็ให้ให้ให้ออกมาแล้วไง
เออ
อืมก็จำเอาไว้แล้วกันนิโมสึแปลว่าสัมภาระนะ
จริงๆพูดคาบังก็ได้นะ
อืม
คาบังกระเป๋าอ่ะเขาก็เข้าใจ
ใช่ใครมีความรู้ภาษาเกาหลีก็จะแบบใช้คำเดียวกับภาษาเกาหลีนั่นแหละคาบัง
เคย อืมอืมคาบังแล้วเขาก็จะมีถามว่าเราจะกลับมาเอากี่โมงหรือว่าจะกลับมาเช็คอินอีกทีกี่โมงเงี้ยเออแล้วก็จะตอบเป็นเวลาไป
อืม เออก็จริงๆตรงนี้พูดภาษาอังกฤษก็ได้เนาะชูเลขไปด้วยสี่โมงเงี้ย
อืม อืม
เออ four o'clock แล้วก็ใส่คำว่านิโมโดริมัสก็ได้นะเออนิโมโดริมัสแปลว่ากลับมาก็อย่างเช่น four o'clock นิโมโดริมัส แปลกไหม
เราเราไม่เคยพูด เราไม่เคยพูดปนกันไง
เออเราเราก็พูดภาษาอังกฤษไปอะเออนะ
เราสมมติเราจะกลับมาตอนหกโมงเย็นเราก็พูดโรคุจินิโมโดริมัส
อืม
เออก็หกโมงเย็นก็จะกลับมาพูดปนๆไปก็ได้แหละเขาไม่ว่าหรอกมันก็คือถ้าสื่อสารได้มันก็คือสำเร็จแล้วไง
ใช่ ชูเลขสี่อะเขาคงไม่คิดว่าตีสี่หรอก มันก็ต้องสี่โมงแหละเนาะถัดมาบางทีเนาะหลายคนก็อยากจะให้ทางโรงแรมทาง front เนี่ยเขาแบบช่วยจองร้านอาหารช่วยเรียกแท็กซี่ให้เนาะอ่ะถ้าพูดอยากให้จองร้านอาหารให้หน่อยพูดว่าอะไรดีคะ
อืม レストランを予約したいです
レストランを予約したいです
レストランก็คือ restaurant
เออ
ภาษาอังกฤษเลยทับศัพท์อืมแล้วก็โยยัคุก็คือเหมือนคำบนๆที่เราเคยสอนไปอะว่าแปลว่าจองที่นั่งเงี้ยเออคือคำเดียวกันเลย
ใช่ จอง อืม เออจำไว้เลยเนอะโยยัคุใช้บ่อย
อืม
แล้วก็ชิไต้ก็เหมือนเดิมก็คือแปลว่าอยากレストランを予約したいです
อยากจองร้านอาหารค่ะ
อ่าแน่นอนว่าก็ต้องยื่นให้ด้วยนะว่าร้านอะไรเราอยากไปกิน <laughs> เออเบอร์โทรอะไรก็ยื่นเตรียมข้อมูล
อืม เออ แล้วก็จำนวนคนก็เตรียมไปเลยกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เขาเรียกแท็กซี่ให้พูดว่าไงดีคะ
แท็กซี่โอยนเดคุดาไซ
แท็กซี่โอยอนเดกุดาไซ
แท็กซี่ก็คือแท็กซี่อ่ะทับศัพท์อีกแล้วนะเนี่ยเออง่ายนะเนี่ย
เออ ใช่ จริงๆก็คือพูดแค่คำว่าแท็กซี่ก็ได้เนาะแท็กซี่แท็กซี่อย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจละเราคงไม่ได้ไปซื้อแท็กซี่ไหมหรือว่าอะไรก็ต้องแบบอยากจะไปนั่งแท็กซี่อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้แต่แค่พูดให้มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
อืม เออพูดให้มันสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยอ่ะเขาก็จะได้เข้าใจ
อืม ใช่
แบบบางทีอังกฤษแบบสุดๆเลยอ่ะสำเนียงอังกฤษแบบโห perfect เนี้ยเขาฟังไม่รู้เรื่องเราพูดให้มันแบบอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ง่ายๆเป็นคำๆอ่ะเขาจะเข้าใจ
ใช่ส่วนถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะขออะไรเพิ่มเติมอย่างนู้นอย่างนี้เนาะก็ใช้คำศัพท์เดิมที่เราเคยสอนก็คือคำว่าคุดาไซมาปิดท้าย
อืม
อ่ะอย่างเช่นขอผ้าเช็ดตัว
เท่าหรือโอคุดาไซ
ทาโอรุก็คือผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูเนาะ
ก็คือ towel อ่ะ
เออ
มันคล้ายๆกันเลยนะ towel กับเทาหรุมันจริงๆมันคือคำเดียวกัน
ทาโอรุ ขายยังไงวะ <laughs> เออมันคือคำเดียวกันแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาพูดอย่างนี้
เออ เออ
นะหรือว่าขอหมอนเพิ่มเขาให้ไหมวะเนี่ย
ไม่รู้สิแต่ลองขอดูแล้วกัน
เออก็คือมาคุระโอคุดาไซอ่ะหรือว่าถ้าเกิดเป็นผ้าห่มล่ะ
ผ้าห่มก็โมฟุคุดาไซ
อ่า
ขอผ้าห่มหน่อยค่ะ
เออแต่จริงๆหมอนผ้าห่มก็ไม่แน่ใจนะโรงแรมบางโรงแรมจะให้หรือเปล่าแต่บางโรงแรมอะเขาจะมีให้หยิบหมอนเองเลยเคยไปไหม
เออ อืม อืม เหมือนจะเคยนะ
เออแล้วแบบเป็นหมอนที่แล้วแต่การรองรับหัวเราเนี่ยเราเลือกได้ความนิ่มความแข็งอะไรแบบมันจะเสียบเสียบเสียบไว้ให้เลยตรง front ฉันชอบมากเลยโรงแรมอย่างนั้นอะก็ลองไปพักดูนะคะ
โอ้ อันนี้โรงแรมดี อืม ก็ไอที่มาสอนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบเคยพูดมาหมดแล้วแหละ
ใช่
ในสถานการณ์โรงแรมจริงๆไอเรียกแท็กซี่จริงๆอ่ะตอนนั้นก็ขอให้เขาเรียกแล้วก็โดนปฏิเสธว่าแบบไปเรียกไปนั่งรถบัสเองละกัน <laughs> เออจริงๆเออขนาดผู้สอนญี่ปุ่นกับเขาแล้วนะ
อ่า อ้าว อ้าว อ้าวเศร้าเลย
เขาบอกว่าแบบเออเนี่ยเรียกแท็กซี่นะมันจะแบบช้าไปนั่งรถบัสจะเร็วกว่าแล้วก็บอกทางไปรถบัสแทน
อ่า
อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบมีจองร้านอาหารก็จะมีแบบว่าเออช่วยช่วยจองให้หน่อยก็คือพูดไปแล้วเขาก็จะบอกว่าเออเขาก็เหมือนโทรไปให้แหละแล้วก็บอกเอ้ยร้านนี้เขาไม่รับจองแล้วก็บอกอ้าว
เอออะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีการโต้ตอบกลับมาแหละอืม
อืมแล้วเธอมีสถานการณ์ไหนเพิ่มเติมที่เคยพูดบ้างไหม
มี
อะไร
แบบพีคสุดก็คือจริงๆคลิปนั้นน่าจะแบบถ้าใครไปย้อนดูก็ได้นะคือกระเป๋าเดินทางมันพัง
ไอคลิประทมนั่นนะ
รอ เออคลิประทมอันนั้นก็คือกระเป๋าเดินทางมันพังใช่ไหมแล้วแล้วคือเราต้องทิ้งอันนั้นอะเพราะมันใช้ไม่ได้แล้วคือล้อมันหลุดไปหมดเลยอะเราก็ลากไม่ได้แล้วแล้วแล้วที่นี้แบบเวลาเราทิ้งของที่ญี่ปุ่นอะมันจะแอบทิ้งในห้องไม่ได้ไง
โอ้ อืม
มันต้องแบบไปทิ้งในที่ที่เขากำหนดไว้เท่านั้นอะ
ใช่
ถ้าเกิดแอบทิ้งในห้องอะมันก็จะโดนหักเงินจากในบัตรเครดิตที่เราแบบผูกไว้กับบัญชีอะได้
โอ้
เออเราก็เลยต้องไปคุยกับทาง front ว่าแบบช่วยทิ้งให้หน่อยได้ไหมหรือแบบมีวิธียังไงบ้าง
อ่า อืม
คือตอนแรกเขาก็บอกปัดนะแบบว่าไม่เอาแบบไปหาที่ทิ้งเอาเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
จนเราแบบว่าแบบช่วยหน่อยเถอะแบบว่าขอร้องเราไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนแล้วโอเคเขาก็เลยลอง search หาว่าต้องทิ้งยังไงราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเก็บเงินไปพันเยน
อืม
อืมก็คือยังเสียเงินแต่ว่าก็ก็ยังดีกว่าแบบเราไปหาลากทิ้งเองเพราะว่าสมมติเราไปทิ้งนอกโรงแรมเองอ่ะญี่ปุ่นมันมีกล้องวงจรปิดเยอะมากเลยนะเราอาจจะโดนตำรวจจับก็ได้นะแบบไปทิ้งผิดที่อย่างเงี้ยก็ก็เป็นไปได้
อ๋อ เออ เออ ก็จริง เออ
อืม
ก็อาจจะใช้คำพูดว่าซูสเคสึโอซึเตไตเดสซูสเคสึก็คือกระเป๋า suitcase อะเนาะกระเป๋าลากๆเดินทางของเราแล้วก็ซึเตไตคืออยากทิ้งแล้วถ้าเกิดเขาแบบพยายามจะปฏิเสธเราพูดไปเลยโอคาเนโอฮาไรมัส
อืม
จ่ายเงินค่ะเดี๋ยวจ่ายเงินนะโอคาเนะคือเงินแล้วก็ฮาไรมัสแปลว่าจ่ายก็ต้องลองเจรจาเอาจริงมันก็ยาก
เออต้องเจรจาจริงๆแบบก็พยายามพูดในสิ่งที่พูดออกไปได้
ใช่ก็คือใครแบบอย่าไปทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้าทิ้งมั่วซั่วอะไรญี่ปุ่นเขาแบบทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองอะทิ้งขยะทีเนาะยิ่งเป็นวัสดุใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออมันยิ่งแพง
อืมอืม อืม
คนก็เลยไม่ค่อยทิ้งกันเท่าไหร่
ใช่อ่ะสรุปว่าวันนี้ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่องของการเดินทางกับการโรงแรมแบบเวลาไปเช็คอินโรงแรมอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเรามาสรุปอีกทีนึงนะแบบเร็วๆว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
ใช่ อาริกาโต
ขอบคุณ
ไดโจบุเดส
ไม่เป็นไร
ให้
ใช่
อีเอะ
ไม่ใช่
โอเนไกชิมัส
รบกวนด้วย
คุดาไซ
ขอสิ่งนี้
トイレはどこですか
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน席を予約したいです。
อยากจองที่นั่งค่ะ
ここ行きたいです。
อยากไปที่นี่นิโมสึโออาซึเกไตเดส
อยากฝากกระเป๋า
นิโมโดริมัส
จะกลับมาจุดจุดจุดโมง
レストランを予約したいです。
อยากจองร้านอาหาร
タクシーを呼んでください。
เรียกแท็กซี่ให้หน่อย
タオル、
ผ้าเช็ดตัว
枕、
หมอน
毛布
ผ้าห่ม
ください。
ขอ
スーツケースを捨てたいです。
อยากทิ้งกระเป๋าเดินทาง
お金を払います。
จะจ่ายเงินให้ ครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปซื้อของ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เออช้อปปิ้งแล้ว จะมีคำศัพท์หรือว่าประโยคที่น่าสนใจอะไรบ้าง ก็อย่าลืมติดตามกันต่อด้วยนะคะ
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ Daisuki Plus ด้วยนะคะ
お願いします
โอเนไกชิมา
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บายบุย
大好き。